แก้วขวัญดวงใจ ประพันธ์โดย พนิษฐา แดดยามบ่ายคลายความร้อนแรงลงไปมากแล้ว แต่หญิงสาวผิวขาวเนียนกับเด็กหนุ่มวัยอ่อนกว่า 3-4 ปี ยังคงช่วยกันจับปลาในลำประโดงอย่างสนุกสนาน พี่แก้วได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เด็กหนุ่มชูปลาตัวโตที่เพิ่งจับได้ให้ดู หญิงสาวเงยหน้าขึ้นยิ้มและบอกว่า เอาใส่กระป๋องเลยต้อม เดี๋ยวมันก็ดิ้นหลุดมือไปหรอก ครับครับพี่แก้ว เด็กหนุ่มขานรับอย่างเชื่อฟัง ขณะกำลังเพลินกับการจับปลากันอยู่นั้น ทั้งสองก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาไม่ไกลจากตรงนั้นนัก และดูเหมือนจะดังใกล้เข้ามาจนจะถึงที่คนทั้งสองจับปลาอยู่ สัญชาตญาณเตือนให้เธอรู้ว่าผู้ที่ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงรีบปีนขึ้นจากลำประโดงทันที เด็กหนุ่มคู่หูของเธอก็รีบตามขึ้นมาสมทบอย่างรวดเร็ว หญิงสาวกวาดสายตามองหาเจ้าของเสียงร้องขอความช่วยเหลือนั้น แล้วก็เบิกตากว้างเมื่อเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีชายฉกรรจ์3คนที่กำลังวิ่งไล่ปลุกปล้ำเธออย่างเมามัน ทั้งร้องขู่ร้องข่มอย่างชอบใจที่เห็นเหยื่อสาวเคราะห์ร้ายเอาแต่ลนลานหนี ช่วยด้วย ช่วยด้วย ร้องไปให้สุดเสียงเลย ยังไงก็ไม่มีใครมาช่วยเดี๋ยวหรอกวะ วันนี้เองจะต้องเป็นเมียของข้า แล้วโว้ยพวกเรา จับมันเอาไว้ให้ได้ ข้าขี้เกียจวิ่งตามแล้ว เสียงเจ้าคนเป็นหัวโจกร้องบอกกับริ้วล้อของมัน สีหน้าและแววตาของมันเต็มไปด้วยความหื่นกระหายในตัณหา ไอ้ยง หญิงสาวเรียกชื่อหมอนั่น ใบหน้าเข้มจัดอย่างเอาเรื่อง เอาไงล่ะพี่แก้ว จะช่วยหรือว่าจะปล่อยให้ไอ้ยงกับพวกมันรุมรังแกผู้หญิงคนนั้น ต้อมถามสีหน้าไม่แพ้ลูกพี่สาว เห็นคนเดือดร้อนก็ต้องช่วยสิต้อม หญิงสาวตอบเสียงกล้าว พร้อมกันนั้นก็รีบพุ่งไปขวางหน้านักเลงหน้าตี๋กับพวกของมันเอาไว้ เมื่อเหยื่อสาวคนนั้นวิ่งเข้ามาทางที่เธอกับเด็กหนุ่มยืนอยู่ ไอ้ยงกับพวกก็เลยชะงัก แต่แสดงความไม่พอใจที่ถูกหญิงสาวขัดขวางความสุขของพวกมัน ถึงกับชี้หน้าหญิงสาวยังเอาเรื่อง ไม่ใช่เรื่องของเองนะนางแก้ว หมูเขาจะหามอย่าเอาคานเข้ามาสอด อ้าว พูดอย่างนี้ก็ไม่สวยเสียไอ้ยง ก็นี่มันเขตสวนของพ่อข้า เองมาข่มเหงคนอื่นในเขตสวนของพ่อข้าเนี่ย มันก็ผิดเต็มประตูอยู่แล้ว ยังจะมีหน้ามาขึ้นเสียงกับข้าอีก งั้นเองก็หลบไป ข้ากับพวกจะลากอีนั่นออกไปจากสวนของเอง ไอ้ยงทำท่าจะถลันเข้ามา คว้าร่างของสาวเคราะห์ร้าย แต่ก็ถูกแก้วขวัญผลักอกจนหงายผึ่งกลับไป เอ๊ะ อีแก้ว เอ็งขวางทำไม ไอ้ยงยั่วจัดเลือดขึ้นหน้า หญิงสาวยืดอกจ้องหน้านักเลงหน้าตี๋ยังไม่กลัวเกรง ข้าต้องขวางสิวะเพราะพวกเองกำลังจะทำร้ายผู้หญิงคนนี้ทำร้าย ไอ้ยงทวนคำแล้วหันไปมองหน้าริ้วล้อก่อนจะเปล่งเสียงหัวเราะเสียงดังริ้วล้อของมันก็พลอยโก่งคอหัวเราะผสมลงไปกับลูกพี่ของมันด้วย ข้ากำลังจะให้ความสุขนางนั่นต่างหากละโว้ย ช่วยฉันด้วยนะคะพวกมันหลอกฉันมาจากตลาดแล้วก็จะข่มขืนฉันหญิงสาวนางนั้นบอกเสียงตื่นกลัวและเอาหลังหญิงสาวเป็นที่กำบัง อ้าวไอ้ยงเอ็งกับพวกทำอย่างนี้ก็ไม่สวยสิวะหลอกผู้หญิงมาข่มขืนมาต้องเอาเข้าคุกหญิงสาวขู่ออกไปแต่ไอ้ยงกลับหัวเราะขันเพราะมันถือว่าพ่อมันยิ่งใหญ่และรู้จักกับพวกนายตำรวจใหญ่ๆโตๆหลายคนมันจึงอาศัยความกว้างขวางของบิดามาทำตัวเป็นนักเลงอันธพาลระรานเขาไปทั่ว และกับแก้วขวัญก็เป็นไม้เบื่อไม้เมาของมันอยู่แล้ว ตอนเรียนมัธยมมันเคยเกี้ยวพาราสีแก้วขวัญก็เลยถูกแก้วขวัญเอากำปั้นอัดปากจนกินน้ำพริกไม่ได้ไปหลายวัน ตั้งแต่นั้นมันก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งกับเธออีกแต่ก็ผูกใจเจ็บตลอดมาความเร็วของมันซาลงไปหลายปีตั้งแต่เตี่ยของมันส่งมันไปเรียนเมืองนอกแต่พอมันกลับมาก็ประพฤติตัวเหมือนเก่าความเป็นนักเรียนนอกของมันไม่ได้ช่วยขัดเกลาสันดานมันได้เลย ไม่รู้ว่ามันไปเรียนหรือว่าไปศึกษาความเป็นกุ้ยเพิ่มขึ้นมาอีกกันแน่อีแก้วเอ็งหลีกไปดีกว่านางนั่นน่ะมันกินของข้าไปเยอะแล้วข้าต้องเอาคืนบ้างสิวะอย่าไปเชื่อมันนะคะมันโกหกไอ้ยงขยับจะพูดอีกแต่แก้วขวัญรีบยกมือห้ามปามเอาไว้ซะก่อน เอาละไอ้ยงเอ็งไม่ต้องพูดแล้ว ในเมื่อผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้มีใจรักเอ็ง เอ็งก็รีบพาพวกสุนัขรับใช้ของเอ็งไสหัวไปให้พ้นเขตสวนของพ่อข้าได้แล้วอีแก้วเอ็งจะเป็นศัตรูกับข้าไปถึงไหนวะไอ้ยงตวาดอย่างฉุนเฉียวก็จนกว่าเอ็งจะกลับตัวเป็นคนดีนั่นแหละวะ ที่ข้าทำอยู่นี่มันก็ดีอยู่แล้วข้าไม่มาตอแยกับเอ็งก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ขืนเอ็งกล้าตอแยกับข้าสิปากเอ็งจะกินน้ำพริกไม่ได้เป็นเดือนๆอีแก้วไอ้ยงร้องอย่างเหลืออดริ้วล้อของมันก็ขยับยิกยิกเหมือนรอคำสั่งจากลูกพี่ใหญ่ว่าจะลุยเมื่อไหร่ก็จะรีบพากันเข้าไปเจ็บตัวเพื่อลูกพี่มึงกำลังทำให้กูหมดความอดทนนะโว้ยรีบส่งอีนางนั่นมาให้กูซะดีๆนะแก้วไม่งั้นกูจะสั่งให้ไอ้พวกนี้มาลุมถึงมึงซะอีกคนเอาสิวะถ้าคิดว่าพวกมึงจะทำร้ายกูได้ก็เข้ามาแก้วขวัญตั้งการ์ดมวยทันทีพร้อมที่จะตอบโต้ไอ้หน้าไหนที่จะกล้าแหลมเข้ามาต้อมเองก็ขยับออกมายืนเคียงข้างลูกพี่สาวและถึงวัยจะน้อยกว่าไอ้ยงกับพวกแต่เด็กหนุ่มก็ไม่กลัวเอาไงพี่ยงเสียงริ้วล้อของไอ้ยงหันมาถามจัดการมาสิวะไอ้ยงตะคอกเสียงกล้าวแต่ไอ้ริ้วล้อสองหน่อกลับยืนเก้ๆกังๆไม่กล้าพรวดพลาดเข้าไปเพราะยังไงก็ยังเกรงบารมีของบิดาหญิงสาวอยู่ ไอ้ยงก็เลยยั่วจัดใช้เท้าถีบโครมเข้าบั้นท้ายของริวล้อคนหนึ่งจนเซผงะเข้าไปทางแก้วขวัญและเธอก็พร้อมอยู่แล้วพอมันถลาราวนกปีกหักเข้ามาหาก็เลยยันตูมเข้าให้จนมันหงายกลับไปกระแทกลูกพี่จนล้มลุกคลุกคลาน ไอ้ฮะเสือกชนกูมาได้กระดูกกระเดี่ยวกูหักกันพอดีไอ้ยงร้องด่าพร้อมกับลุกพรวดพราดอย่างฉุนเฉียวพวกมึงช่วยกันจัดการอีแก้วกับไอ้ต้อมเร็วๆส่วนนางนั่นกูจัดการเอง มันร้องสั่งลูกน้องและไอ้ลูกสมุนสองตัวก็จำต้องทำตามคำสั่งลูกพี่เพราะมันอยู่ดีกินดีก็เพราะลูกพี่ใหญ่ของมันคนนี้ทว่ายังไม่ทันที่พวกมันจะเข้ารุมทำร้ายแก้วขวัญกับต้อมพวกมันก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงของใครคนหนึ่งดังขึ้นทางด้านหลังหยุดเดี๋ยวนี้นะ ชายหนุ่มใบหน้าคมเข้มยืนหน้าเรียบขรึมอยู่ห่างออกไปไม่เท่าไหร่แต่สายตาของเขาดูคมกริบอย่างเอาเรื่องจนไอ้ยงสะอึกหยุดไปครู่หนึ่ง มึงเป็นใครกล้ามาเสือกเรื่องของกูมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูลูกเถ้าแก่เล้งผู้กว้างขวางแห่งตลาดบ้านเหนือไอ้ยงประกาศศักดาหวังจะให้ชายหนุ่มกลัวเกรงแต่เขากลับยิ้มเหมือนเป็นเรื่องตลกขบขันก่อนจะกล่าวว่าอ้อลูกเถ้าแก่เล้งงั้นเลยเออสิวะรู้อย่างนี้แล้วก็รีบไสหัวไปให้พ้นๆกู แต่นายกับพวกกำลังจะทำร้ายคน นั่นเป็นเรื่องของกูคนอื่นไม่เกี่ยวแต่ผมคงต้องเกี่ยวเพราะผมไม่ชอบเห็นใครถูกรังแกมึง เอาเป็นว่าถ้าหากนายกับพวกไม่อยากจะขึ้นโรงพักแล้วก็รีบไปซะจากที่นี่ดีกว่า มึงเป็นตำรวจหรือไงไอ้ยงชักหน้าเสียแต่ก็ยังข่มความรู้สึกเรียบเคียงถามไป เปล่าผมไม่ใช่ตำรวจอ้าวไม่ใช่ตำรวจงั้นเสือกเอาตำรวจมาขู่กูทำไมคิดว่ากูกลัวงั้นสิตำรวจทั้งโรงพักเป็นเพื่อนกับเตี่ยกูไม่มีทางทำอะไรกูหรอกโว้ย นายมั่นใจขนาดนั้นเชียวเขาถามยิ้มยิ้มแต่ในสีหน้ายิ้มแย้มนั้นเหมือนจะท้าทายเจ้านักเลงหน้าตี๋กับพวกว่าถ้าหากต้องการจะเจ็บตัวก็เข้ามาได้เลยไอ้ยงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ตัณหาของมันมลายหายไปหมดแล้วกลายเป็นความเครียดแค้นต่อทุกคนที่ขัดขวางมัน ฝากไว้ก่อนเถอะวะแล้วพวกมึงจะรู้สึกเฮ้ยพวกเรากลับมันขู่อาฆาตเอาไว้ก่อนจะร้องเรียกลูกน้องให้ตามก้นมันกลับไปดิฉันขอบคุณมากนะคะที่ช่วยดิฉันเอาไว้เหยื่อสาวผู้เคราะห์ร้ายกล่าวกับแก้วขวัญและชายหนุ่ม ไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ชายหนุ่มกล่าวยิ้มยิ้มและมองมาทางแก้วขวัญ แต่กลับถูกแก้วขวัญมองค้อนเข้าให้อย่างหมั่นไส้ เมื่อครู่นี้เขาไม่เข้ามายุ่งไอ้ยงกับพวกก็ทำอะไรเธอไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะให้น้องชายของฉันพาเธอไปส่งจะได้ไม่ถูกพวกไอ้ยงมันดักทำร้ายอีกแก้วขวัญบอกกับเหยื่อสาวคนนั้นขอบคุณนะคะ ต้อมเดี๋ยวเรือไปส่งผู้หญิงคนนี้นะจะได้ไม่ต้องไปเจอกับพวกไอ้ยงเกิดมันยังไม่ยอมกลับไป ครับพี่แก้วไปครับคุณผมจะไปส่งเอง ต้อมเดินนำหน้าหญิงสาวนางนั้นไปแก้วขวัญก็เดินกลับมาคว้ากระป๋องใส่ปลาเพื่อจะกลับบ้านแต่ก็ต้องทำหน้าขัดใจเมื่อชายหนุ่มเดินตามมาหยุดอยู่ไม่ห่างนายเสร็จธุระของนายแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าเรื่องช่วยคนแล้วก็ หมดแล้วล่ะครับเขาบอกเสียงนุ่มนวลและยิ้มให้แก้วขวัญอย่างเป็นมิตรแต่แก้วขวัญทำหน้าบึ้งใส่เขายังรู้สึกหมั่นไส้ที่เขาทำตัวเป็นพระเอกอวดเก่งถ้าไปเจอพวกไอ้ยงตามลำพังมีหวังถูกพวกมันกระทืบจมบาทาแน่ๆงั้นนายก็ไปสักทีสิมายืนเซ่อซ่าอยู่ทำไมอีก หน้าเขาเสียไปนิดหนึ่งเมื่อถูกหญิงสาวต่อว่าเอาแรงๆอย่างนั้นแต่ก็ยังมีอารมณ์ดีบอกกับเธอไปว่า ผมยังไปไหนไม่ได้หรอกครับดูเหมือนผมจะหลงทาง คำนั้นทำให้ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้างขึ้นนิดหนึ่ง หลงทาง ทวนคำนั้นอย่างรู้สึกแปลกใจแล้วก็หัวเราะขันออกมา นายอย่าบอกนะว่านายเดินเรื่อยเปื่อยมาจนถึงที่นี่แต่มันก็เป็นความจริงนะครับแก้วขวัญอึ้งมองหน้าเขาตรงๆนายจะไปไหน ถามเสียงกระด้างออกไปผมจะไปบ้านผู้ใหญ่แป้นเขาตอบยิ้มยิ้มสีหน้าของแก้วขวัญสว่างวาบด้วยความตกใจก่อนจะปรับให้มันเป็นปกติในเวลาอันรวดเร็วครุ่นคิดอยู่ในใจว่าเขาจะไปพบบิดาของเธอด้วยเรื่องอะไรกันแต่ก็ไม่ได้ถามออกไปรอให้เขาเป็นคนพูดขึ้นมาเอง คุณรู้จักบ้านผู้ใหญ่แป้นไหมล่ะ รู้สิรู้จักดีซะด้วยชายหนุ่มยิ้มยังมีความหวัง งั้นคุณช่วยบอกทางไปบ้านผู้ใหญ่ให้ผมรู้หน่อยได้ไหมล่ะหรือจะช่วยเดินไปส่งผมให้ถึงที่ก็จะขอบคุณมากทีเดียวนี่คุณฉันไม่ใช่ขี้ข้าคุณนะที่จะต้องพาคุณไปส่งถึงที่ที่คุณต้องการแค่บอกทางให้ก็บุญโขแล้ว เอางั้นก็ได้ครับคุณบอกทางไปบ้านผู้ใหญ่แป้นแล้วผมจะไปเองหญิงสาวมองสบตาเขานิดหนึ่งแล้วก็คิดว่าจะเล่นอะไรกับเขาสักหน่อยเป็นการแก้เผ็ดที่เขาทำท่าทางเก๊กให้เธอหมั่นไส้จากนั้นสาวสวยก็บอกทางไปบ้านบิดาให้เขารู้หากแต่ว่ามันเป็นทางที่เดินอ้อมสวนไปอีกหลายขนาดสวนทีเดียว ขอบคุณครับผมไปละแล้วหวังว่าเราคงมีโอกาสได้พบกันอีกนะครับเขากล่าวขอบคุณพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนแล้วก็เดินจากไป แก้วขวัญเบ้ปากไล่หลังเขาไปพร้อมกับพึมพำด้วยความหมั่นไส้ว่า คงมีโอกาสได้พบกันอีกละฝันไปเถอะ ร่างนั้นเดินลับแนวสวนไปแล้วแก้วขวัญอดจะนึกขำออกมาไม่ได้เพราะกว่าเขาจะไปถึงเรือนบิดาเธอก็กลับไปนั่งตีพุงอยู่ที่บ้านนานแล้วสมน้ำหน้าอยากมาทำหน้ากวนๆกับเราก่อนทำไมล่ะแก้วขวัญอดที่จะค่อนว่าเขาอยู่ในใจไม่ได้ เสียงหมาเห่าขลมที่หน้าบ้านทำให้ผู้ใหญ่แป้นต้องรีบลุกขึ้นชะโงกหน้าออกไปมองทางหน้าเรือนด้วยความสงสัย แล้วก็ต้องย่นหัวคิ้วเพราะชายหนุ่มที่ยืนอยู่ทางหน้าบ้านนั้นผู้ใหญ่แป้นไม่เคยเห็นมาก่อน เอใครกันมาละนะ เปรยออกมาก่อนจะเดินออกจากเรือนไปให้การต้อนรับแขกผู้มาเยือน ไปไปไอ้ดำไอ้ด่างชิวชิว แกร้องไล่สุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้านจนพวกมันหยุดเห่าและกระดิกหางอย่างให้ความเคารพเจ้านายก่อนจะผละไป สวัสดีครับผู้ใหญ่แป้นใช่ไหมครับ ชายหนุ่มกระพุ่มมือไหว้พร้อมกับกล่าวถาม ผู้ใหญ่แป้นก็รับไหว้พร้อมกับยักหน้ารับชายหนุ่มไปว่า ถูกแล้วว่าหนุ่มฉันผู้ใหญ่แป้นแล้วคุณล่ะ ผมชื่อสถาพรครับเป็นปลัดที่เพิ่งย้ายมาใหม่อ๋อแล้วทำไมถึงมาหาผมได้ถูกล่ะนายอำเภอท่านบอกทางให้ครับแต่ผมลืมก็เลยเดินหลงอยู่ในสวนตั้งนานพอดีได้คนช่วยบอกทางก็เลยมาจนถึงเรือนผู้ใหญ่ได้นี่แหละครับ งั้นเหรอแต่ท่าทางคุณคงจะเหนื่อยไม่น้อยเลยนะดูสิเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวเชียวมาขึ้นเรือนกินน้ำให้หายเหนื่อยหายร้อนก่อนนะคุณ ขอบคุณครับผู้ใหญ่ ชายหนุ่มกล่าวขอบคุณแล้วก็เดินตามผู้สูงวัยขึ้นเรือนไปขณะนั้นแก้วขวัญกำลังช่วยมารดาทำกับข้าวอยู่ในครัวได้ยินเสียงหมาเห่าก็ชะโงกหน้าออกไปดูเห็นเป็นชายหนุ่มก็อดหัวเราะขันออกมาไม่ได้ขำอะไรละแก้วเสียงมารดาถามด้วยความสงสัยก็ขำในคนที่มายืนตะโกนเรียกพ่ออยู่ที่หน้าบ้านไงแม่คนมาเรียกพ่อแล้วมันน่าขำตรงไหนกันล่ะ มารดายังไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยไม่มีอารมณ์ขันไปกับบุตรสาวด้วย ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่ รีบกลบเกลื่อนด้วยการก้มหน้าก้มตาตำน้ำพริกต่อไปแต่หูก็คอยเงี่ยฟังว่าคนข้างนอกจะพูดคุยอะไรกันบ้างครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงของบิดาเรียกแก้วแก้วเอ้ยหาน้ำหาท่ามาเลี้ยงแขกหน่อยเร็วแต่แก้วขวัญก็ทำเป็นไม่ได้ยินกลับยิ่งโขกน้ำพริกแรงขึ้นเพื่อกลบเสียงของบิดาแก้วจ๋าแม่ ไม่ได้ยินที่พ่อเขาเรียกเหรอได้ยินจ้าได้ยินก็รีบเอาน้ำไปต้อนรับแขกสิ แก้วขวัญหน้าหงิกขึ้นมาทันทีก่อนจะสะบัดหน้าอย่างขุ่นเคืองใครอยู่แต่ก็เอาน้ำฝนออกไปต้อนรับแขกในที่สุดโดยมีมารดานั่งมองตามไปอย่างงงๆวันนี้มันเป็นอะไรของมันนะแปลกจริงลูกคนนี้น้ำมาแล้วจ้ะพ่อ เสียงบุตรสาวดังเจ้ยแจ้วออกมาจากทางด้านในครัวและพอเธอโผล่ออกมาที่ห้องโล่งติดกับชานบ้านที่ทำเป็นที่รับแขกก็ทำให้ชายหนุ่มที่นั่งคุยอยู่กับผู้ใหญ่แป้นถึงกับตกตะลึงเพราะจำได้ว่าเป็นหญิงสาวที่เขาถามทางมาบ้านผู้ใหญ่แป้นนั่นเองแต่ตอนนี้ทำไมเธอถึงได้อยู่ที่นี่ได้เร็วนักสายตางุนงงของเขาเหมือนทำให้หญิงสาวรู้สึกขบขันก็เลยผุดยิ้มออกมานิดหนึ่งก่อนจะรีบปั้นสีหน้าบึ้งตึงกับเขา เอาน้ำ หญิงสาวยื่นขันน้ำฝนให้โดยไม่ได้มองหน้าเขา ผู้ใหญ่แป้นเกาหัวแกรกที่บุตรสาวทำไร้มารยาทอย่างนี้ก็เลยเอ็ดเอาว่าทำไมไร้มารยาทกับคุณปลัดอย่างนี้ล่ะพอได้ยินบิดาบอกว่าเขาเป็นปลัดสีหน้าของหญิงสาวก็เปลี่ยนเป็นตกใจทันทีเพราะคาดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นปลัดอำเภอ คุณเป็นครับผมเพิ่งจะย้ายมาเมื่อเช้านี้เอง ชายหนุ่มกล่าวยิ้มยิ้มขณะรับขันน้ำฝนมาดื่ม ฝ่ายผู้ใหญ่แป้นเห็นท่าทางของลูกสาวก็อดสงสัยไม่ได้ แก้วรู้จักคุณปลัดมาก่อนหรือไง เปล่าจ้ะพ่อไม่รู้หรอกแก้วขอตัวก่อนนะจะรีบไปช่วยแม่ในครัวน่ะ แก้วขวัญรีบเลี่ยงออกมาจากตรงนั้นทันทีและพอพ้นมาแล้วก็เป่าปากอย่างรู้สึกโล่งอกเกือบแย่แล้วสิเราเป็นปลัดก็ไม่บอกแต่แรกไม่งั้นก็ไม่ต้องแกล้งให้เดินอ้อมสวนหรอก แก้วขวัญพูดอยู่ในใจแต่พอนึกไปถึงใบหน้ากวนๆของเขาแล้วเธอก็คิดว่าสมควรเหมือนกันแหละที่เธอจะต้องแกล้งเขา ผมต้องขอโทษแทนลูกสาวผมด้วยนะครับคุณปลัดที่แสดงกิริยาไม่ดีเมื่อครู่นี้น่ะ ผู้ใหญ่แป้นกล่าวขอโทษแทนลูกสาว ไม่เป็นไรหรอกครับผู้ใหญ่ชายหนุ่มกล่าวยิ้มยิ้มและรู้อยู่ในใจว่าเขาถูกเธอแกล้งให้เดินอ้อมสวนจนขาล้าไปหมด เดี๋ยวคุณปลัดอยู่ทานมื้อเย็นกันก่อนนะ รบกวนผู้ใหญ่เปล่าๆครับผมก็แค่แวะมาทำความรู้จักกับผู้ใหญ่เอาไว้ก่อนเท่านั้นเพราะผมคงต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อีกเยอะแยะเกี่ยวกับการทำความรู้จักกับชาวบ้านที่นี่ โอ้ยเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะคุณปลัดวันนี้คุณปลัดอุตส่าห์มาถึงเรือนผมแล้วก็ทานข้าวเสียด้วยกันถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับคุณปลัดก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นผมก็คงจะขัดศรัทธาผู้ใหญ่ไม่ได้ซะแล้วล่ะครับ มันต้องอย่างนี้สิ ผู้ใหญ่แป้นตบเข่าเสียงดังฉาดอย่างชอบใจและชายหนุ่มก็ได้แต่นั่งยิ้มและดื่มน้ำแก้กระหายไปเงียบๆอาหารเย็นมื้อนั้นแก้วขวัญกลืนลงคออย่างยากลำบากที่สุดก็ว่าได้เพราะต้องนั่งร่วมวงกับคนที่เธอแกล้ง กลัวว่าเขาจะบอกบิดาให้รู้ก็กลัวเพราะเธอคงจะถูกบิดาดุว่าเอาแน่ๆที่ไปแกล้งเขาอย่างนั้น แต่เขาก็ไม่ได้ฟ้องอะไรบิดานอกจากชอบแอบมองเธออยู่บ่อยๆแล้วก็ส่งยิ้มที่เป็นมิตรมาให้แต่แก้วขวัญกลับรู้สึกว่าเขายิ้มเยาะเธออยู่ คงคิดว่าถือไพ่เหนือกว่าเราแล้วล่ะสิ ค่อนว่าเขาอยู่ในใจกับข้าวเป็นยังไงบ้างคะคุณปลัด นางเจียมภรรยาของผู้ใหญ่แป้นถามยิ้มยิ้ม อร่อยมากครับโดยเฉพาะน้ำพริกเนี่ย ฝีมือตำของแก้วมันนะคะ งั้นเหรอครับเขาคางรับและมองหน้าหญิงสาวแต่แก้วขวัญกลับเมินไปเสียทางอื่นแล้วก็กระแทกลมหายใจออกมาเต็มแรง วันนี้เอ็งเป็นอะไรของเอ็งกันนะแก้ว ผู้ใหญ่แป้นอดถามออกมาไม่ได้ด้วยความสงสัยเพราะนั่งสังเกตอาการของลูกสาวมานานแล้ว ไม่มีอะไรหรอกจ้ะพ่อฉันแค่รู้สึกเบื่ออาหารน่ะเบื่ออาหารก็กับข้าวนี่มันถูกปากเอ็งทุกอย่างไม่ใช่เหรอ แต่วันนี้ฉันเบื่อนี่นา หญิงสาวรวบช้อนนางเจียมก็เลยถามขึ้น อ้าวอิ่มแล้วเหรอลูก จะแม่ ฉันขอตัวก่อนนะจะไปดูต้อมด้วยว่ามันกลับมาถึงบ้านหรือยัง แล้วมันไม่อยู่บ้านหรือไงจะแม่ฉันให้ต้อมมันไปส่งผู้หญิงที่ถูกไอ้ยงกับพวกจะฉุดไปข่มขืนน่ะหาอะไรนะไอ้ยงกับพวกมันฉุดผู้หญิงจะข่มขืนเหรอ นางเจียมร้องเสียงตนก จะแม่แต่เจอแก้วกับต้อมขวางมันเอาไว้ซะก่อนมันก็เลยผิดหวังกลับไป แต่เอ็งเป็นผู้หญิงนะแก้วจะไปสู้อะไรกับผู้ชายอย่างไอ้ยงมัน แม่ลืมแล้วเหรอว่าแก้วน่ะไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแอนะไอ้ยงมันก็เคยลิ้มรสหมัดของแก้วมาแล้ว ยังไงแม่ก็ห่วง อย่าห่วงแก้วมาเลยแม่เจียมแก้วมารู้จักเอาตัวรอดได้หรอกนะ ฉันห่วงก็แต่เรื่องไอ้ยงเท่านั้นแหละมันไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยอันธพาลสักทีหมู่บ้านเราเสียชื่อก็เพราะมีคนอย่างมันนี่แหละ ผู้ใหญ่แป้นบ่นอย่างกลุ้มใจ นายยงที่เป็นลูกของเฒ่าแก่เล้งใช่ไหมครับชายหนุ่มถาม ครับเฒ่าแก่เล้งน่ะไม่ค่อยจะรู้ความประพฤติของลูกชายตัวเองหรอกเอาแต่โอจนเสียคนมาถึงทุกวันนี้ แกล้งไม่รู้ต่างหากละพ่อแก้วขวัญแย้งเอ็งจะรู้อะไรเท่ากับพ่อละวะถูกบิดาเอ็ดหญิงสาวก็เลยผละไปอย่างขัดใจ เฮ้อดูสิลูกคนนี้พูดขัดหูนิดหน่อยเป็นไม่ได้งอนตุ๊บป่องไปอีกแล้ว ผู้ใหญ่แป้นเกลาหัวแรงๆแล้วก็มองมาทางชายหนุ่มอย่างขอโทษขอโพย เขาก็ยิ้มและไม่ได้ว่าอะไรให้ผู้ใหญ่แป้นต้องคิดมากเพราะเขารู้ดีว่าที่หญิงสาวมีท่าทีอย่างนี้ก็เพราะเขานั่นเองแต่เขาก็หวังเอาไว้ว่าจะเข้ากับเธอได้ในที่สุด เจ็บใจจริงๆที่อีแก้วมันมาขัดขวางความสุขของกู นักเลงหน้าตี๋ร้องเสียงฉุนพร้อมกับเทเหล้าเข้าปากมันเจ็บแค้นใจนักกับการถูกขัดขวางของแก้วขวัญไม่อย่างนั้นสาวต่างตำบลก็คงจะเป็นเมียของมันไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้หมอนั่นอีกคนพี่ยงเสียงเจ้าลิ้วล้อหุ่นเหมือนขี้ยาสวนขึ้นมายิ่งทำให้หน้าของลูกเฒ่าแก่เล้งแดงก่ำขึ้นไปอีกถึงกับขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกอดกรอดโอ้กูไม่วันลืมหน้ามันหรอกวะขอให้เจอมาอีกทีเถอะหน้ากูไม่เอามันไว้แน่ ฉันขอร่วมมีส่วนกระทืบมันด้วยนะพี่ยงเออไม่ต้องห่วงกูต้องให้พวกมึงช่วยกระทืบมันแน่ๆแล้วอีแก้วล่ะพี่ยงสำหรับอีแก้ว ไอ้ยงขบกามกรอดแล้วเค้นเสียงออกมาว่ากูก็จะต้องเอามันมาทำเมียกูให้ได้สิวะต่อไปมันจะได้ไม่กล้าหือกับกูอีกแต่ผู้ใหญ่แป้นจะเอาพี่ยงตายเชียวนา ฮึไม่มีทางหรอวะลองกูเป็นเขยของผู้ใหญ่แป้นแล้วมีแต่จะโอ๋กูละไม่ว่า อย่างนั้นฉันขอมีส่วนร่วมในตัวไอ้แก้วด้วยได้ไหมพี่ยง หมอนั่นเสนอหน้าพูดไม่ทันจบคำก็มีอันต้องถูกบาทาของลูกพี่ยันหน้าจนหงายหลังล้มตึงอีแก้วมันไม่ได้มีไว้สำหรับพวกมึงมันต้องเป็นเมียของกูคนเดียวเท่านั้นพวกมึงขืนมาขอมีส่วนแบ่งเจอตีนกูแน่ไอ้ยงเงือฝ่าเท้าหลาหมอนั่นก็รีบยกมือกันเอาไว้พร้อมกับกระเถิบหนีกรูดฉันไม่เอาแล้วจ้ะพี่ยง พร้อมกันนั้นมันก็รีบตรงเข้ามาบีบนวดขาเจ้านายหนุ่มของมันอย่างเอาใจ ไอ้ยงก็เลยค่อยอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย เอ๊ะพี่ยงนั่นมันไอ้หนุ่มคนนั้นนี่ ไอ้มีริ้วล้อของไอ้ยงชี้ให้ลูกพี่ของมันดู และไอ้ยงก็สะบัดสายตาไปที่ร่างนั้นอย่างรวดเร็วเห็นว่าเป็นศัตรูของมันก็เลยหน้าถมึงทึงอย่างเอาเรื่องขึ้นมาทันที ฮะมันโผล่มาหาที่ตายอย่างนี้ก็ดีสิวะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตามหา ว่าแล้วเจ้าอันธพาลหน้าตี๋ก็เดินกลางนำหน้าลูกน้องออกไปขวางหน้าชายหนุ่มที่เดินผ่านมาทันทีแล้วก็ยกมือร้องห้ามเสียงดังเฮ้ยหยุดร่างของชายหนุ่มชะงักแต่ไม่ได้มีอาการสะทกสะท้านกับนักเลงหมาหมู่พวกนี้ พวกนายต้องการอะไรเหรอไอ้ยงมองหน้าเขาอย่างยียวนเมื่อถูกตั้งคำถาม กูก็อยากกระเทิบมึงนะเซ่เพราะมึงเสือกมายุ่งเรื่องของกู แต่พวกนายกำลังทำผิดรู้ไหมว่าข้อหาฉุดผู้หญิงน่ะมันร้ายแรงแค่ไหนกูไม่สนพ่อกูมีเงินเอาฟาดหัวไปก็สิ้นเรื่องแล้ว ไอ้ยงคุยเคือง ชายหนุ่มยิ้มเยาะบอกว่าคิดอย่างนี้นี่เองผู้ใหญ่เขาถึงต้องมานั่งกุมขมับคอยแก้ปัญหากัน มึงไม่ต้องมาทำเป็นสั่งสอนกูหรอกวันนี้กูจะกระทืบมึงให้จมดินเฮ้ยไอ้เกิดไอ้มีลุมมันเลย ริ้วล้อของไอ้ยงขยับเข้าหาทันทีแต่ยังไม่ทันเข้าเล่นงานชายหนุ่มก็ต้องชะงักเมื่อเสียงหนึ่งดังขึ้นซะก่อน อะไรกันพร้อมกันนั้นเขาก็ตรงรี่เข้ามาหาอย่างรวดเร็วไอ้ยงหน้าเสียเมื่อเห็นหน้าเจ้าของเสียงแต่ก็ทำเสียงยียวนกลบเกลื่อนไปว่าไม่มีอะไรหรอกครับหมวดก็แค่ทักทายกันเท่านั้น จริงเลยครับคุณประหลัด จบแก้วขวัญดวงใจตอนที่1ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิยายวดีด้วยนะครับสวัสดีครับ